ครับก็กลับมาในช่วงที่4นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ นะครับ พูดถึงหัวข้อที่เคยได้พูดค้างไว้ในครั้งที่แล้วนะครับตอนที่ผู้น้อยเป็น VJ ในเดือน7นะครับก็จะกลับมาพูดกันในครั้งนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะพูดกันต่อนะครับก็คือมีคำพูดอยู่3ประโยคนะครับที่มักจะผู้อาวุโสเนี่ยมักจะพูดถึง กับคนที่ฝึกการเจริญสตินะครับคำพูด3คำนั้นนะครับก็มีคำว่า1ก็คือ ช้าลงนะครับคำพูดที่2ก็คือ ทำทันทีนะครับแล้วก็คำพูดที่3ก็คือการยอมนะครับ เรามาดูนะครับว่าไอ้3คำนี้นี่นะครับมันเกี่ยวข้องอะไรกับการฝึกการเจริญสติมันมาได้ยังไงแล้วมันตกลงมันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เรามาฝึกการเจริญสติเนี่ยเพื่ออะไรเพราะอะไร นะครับต้นเหตุก็คือว่าในชีวิตของเรานั้นมันเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สบายใจเกิดอารมณ์ต่างๆซึ่งเราค้นพบว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตามนะครับ ต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้คือความคิดนะครับเกิดจากความคิดที่มันปรุงแต่งนะครับเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็จิตเราก็ไปสวมไปสิงนะครับไปเสวยนะครับจนเป็นอัตตาตัวตนของเรานะครับ แล้วก็เกิดการนะครับความทุกข์ความกังวลใจมากมายเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ว่าไปเพราะว่ามันเกิดจาก ความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะครับพอเรารู้แล้วว่าต้นสายปลายเหตุนั้นมันเกิดจากความคิดมันเลยเกิดการฝึกที่เรียกว่ากระบวนการอีกอย่างหนึ่งว่าการเจริญสติ นะครับในขั้นต้นก็คือฝึกการรู้เนื้อรู้ตัว คือโดยปกติเนี่ยเราก็จิตของเรากับความคิดเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวกันนะครับเราก็ไหลไปกับความคิดของเราแต่วันนี้เราเริ่มฝึกแล้วก็คืออะไรครับคือการที่เราเอาจิตนะครับที่มัน แนบไปกับความคิดเนี่ยแยกมันออกมานะครับแยกมันออกมาเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้เรานี่ออกมาจากโลกของความคิดให้ได้ก่อนโดยการฝึกการรู้เนื้อรู้ตัวก็คือการกลับมาที่ลมหายใจ นั่นเองนะครับพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆนี่นะครับแรกๆมันก็จะไปๆกลับๆเนาะพอเราทำบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนะครับสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับเดิมทีเป็นสัญชาตญาณของผู้คิด กลายเป็นสัญชาตญาณของผู้เห็นคือเห็นความคิดการปรุงแต่งนั่นเองนะครับเมื่อเห็นแล้วก็คือวาง นั่นนี่คือหน้าที่ของการฝึกการเจริญสตินะครับโดยอาจจะใช้ ลมหายใจมาช่วยนะครับเป็นฐานในการนะครับ เฝ้ามองเห็นหรือว่าการวางนั่นเอง พอเราทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับสัญชาตญาณเราจะเปลี่ยนไปเดิมทีเราเป็นคนที่ เจออะไรกระทบอะไรแล้วก็ปรุงแต่งเราไปเรื่อยแต่พอเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆจนระยะเวลาต่อเนื่องนะครับต้องย้ำว่าต่อเนื่องนะครับเราจะไม่จมไปกับความคิดปรุงแต่งแล้วนะครับ พอคนที่ฝึกการเจริญสติอย่างนี้บ่อยแล้วไม่จมไปกับความคิดปรุงแต่งแล้วเนี่ยมีความรู้รู้ตัวในระดับหนึ่งนะเราใช้คำว่าระดับหนึ่งนะครับ เราจะเริ่ม เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน ที่เป็นรูปธรรมทันทีนะครับ อย่างที่อาวุโสได้กล่าวกันว่า ช้าลง คำว่าทำให้ช้าลงนี่นะครับมันช้าลง ไม่ได้เกิดจากว่าเราเนี่ยทำให้มันช้าลงนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เรามีสติรู้ตัว ไม่จมไปกับความคิดปรุงแต่ง รู้เนื้อรู้ตัวนะครับสร้างความรู้สึกตัวอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อเราทำอย่างนี้นะครับโดยธรรมชาติมันจะช้าลงเองโดยธรรมชาติมันไม่ได้เกิดจากการที่เรา ต้องการทำให้มันช้านะครับมันต่างกันนะ การทำให้ช้ากับการรู้สึกตัวแล้วมันช้าเองอันนี้เป็นธรรมชาติของมันเพราะนั้นจึงแตกต่างกันครับ เพราะนั้นนี่คือผลของคนที่ฝึกการเจริญสติมาระยะเวลาหนึ่งแบบต่อเนื่องนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับคำว่าทำทันที ทำทันทีนี่หมายความว่าไงปกติเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามหรือว่าคนในบ้านสั่งงาน อะไรก็ตามเนี่ยสั่งเรานะครับโดยปกตินี่นะครับเรามักจะมีเหตุมีผล ที่จะไม่ทำณตอนนั้น เพราะว่าโดยส่วนใหญ่พื้นฐานเราเป็นไงจมอยู่กับความคิดไงความคิดปรุงแต่งไงพอเกิดความคิดปรุงแต่งมันเกิดอัตตาตัวตนมันก็ไม่อยากจะทำอ่ะ ใช่ไหมมันไม่มีใครอยากจะทำงานอยากจะเหนื่อยครับก็จะหาเหตุหาผลที่จะไม่ทำ เห็นไหม เพราะคนที่ไม่ได้ฝึกการเจริญสติมันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่คนที่ฝึกการเจริญสติแล้วมันจะไม่ไหลไปกับความคิดนี้ ไม่จมไปกับความคิดปรุงแต่ง นึกออกไหมครับพอเราได้รับคำสั่งว่าให้ทำ เขาก็ทำเลย เพราะว่ามันไม่มีความคิดที่จะไปอะไรครับไปมีเหตุผลที่จะไม่ทำก็คือสั่งทำก็คือทำ นี่แหละครับจึงบอกว่าคนที่ฝึกการเจริญสติก็จึงบอกทำทันที เพราะไม่เกิดความคิดปรุงแต่งไหลไปความปรุงแต่งและคนที่ฝึกการเจริญสติก็เห็นว่าการปรุงแต่งความคิดมันนำมาซึ่งความทุกข์ความวุ่นวายนั่นเองเขาจึงไม่ไหลไปตามความคิดก็คือกลับมาที่ลมหายใจ สร้างความรู้สึกตัวแล้วก็ทำ เห็นไหมครับว่า คำว่าทำทันทีไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยากกำหนดให้เราได้ทำทันทีแต่เป็นการฝึก สติรู้ตัว ไม่จมไปกับความคิด นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ายอมอันนี้เดี๋ยวผมต้องยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ มีเรื่องราวนะครับมีคนทำงานอยู่3คนเนาะ มี3คนนะครับคนที่1คนที่2แล้วคนที่3นะครับ ทุกคนก็ขุดดินกันนะครับงานของเขาคือขุดดินนะครับคนที่1ก็ขุดดินของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ขุดดินไปเรื่อยๆนะครับคนที่2นะครับพอขุดดินไปสักพักหนึ่งเขาบอกเอ้ย ขุดดินแบบนี้มันช้านะ ก็จะมาบอกคนที่1ว่า คนที่2มาบอกคนที่นะเฮ้ย ขุดดินอย่างนี้มันช้านะต้องขุดแบบนี้สิมันถึงจะเร็ว คนที่หนึ่งเป็นไงครับ ฝึกการเจริญสติไม่จมไปกับความคิด พอได้ยินอย่างนี้มาทำไงครับ ก็คือทำเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกนี่นะครับมันจะเกิดความคิดทันทีมีเหตุมีผลทันทีบอกใช่ไหมว่าเฮ้ย มันจะดีเหรอแบบนี้แบบนี้ดีกว่านะแบบนี้ก็เร็วแบบนี้มันมีข้อเสียนะเห็นไหมครับ มันเกิดความคิดปรุงแต่งนึกออกไหมฮะ แต่คนที่ฝึกการเจริญสติเนี่ย คือเขาจะไม่คิดต่อเลยนะครับเพราะเขาอยู่กับลมหายใจแล้วเขาก็ไปทำแบบที่คนที่สองบอกเลย แล้วไอ้คนที่สามเมื่อพอเห็นเหตุการณ์อย่างเนี้ย ก็แปลกใจว่าเอ้ย ทำไมคนที่หนึ่งถึงไปยอมคนที่สองล่ะ นึกออกไหมฮะ คนที่สามเนี่ยเห็นว่าคนที่หนึ่งไปยอมคนที่สองทำไมไปยอมล่ะ เพราะฉันก็เห็นว่าวิธีที่หนึ่งมันก็ดีนะ เห็นไหมครับ จริงๆแล้วคนที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ยอมนะ เขาแค่ไม่มีสัญชาตญาณของความคิดปรุงแต่งนั่นเองเพราะว่าเขาได้ฝึกการเจริญสติไปจนถึงระดับหนึ่ง เห็นไหมครับว่าการฝึกการเจริญสติเนี่ยมันส่งผล ต่อตัวเองต่อสิ่งแวดล้อมมากมายแค่ไหน นี่แหละครับที่เขาบอกว่าคำว่ายอมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จึงแท้จริงแล้วมันเป็นแค่ผลที่เกิดจากการฝึกการเจริญสติไม่ไหลไปตามความคิดปรุงแต่งนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่จะมานะครับ แบ่งปันกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะว่าอีกสักหนึ่งเพลงแล้วก็มาสรุปกันใน ช่วงท้ายกันอีกทีนะครับโอเคครับ